สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายใน part ของหลังของเรากันนะคะ แต่ว่าเราจะเล่นพิเศษนิดนึงก็คือเราจะทำเป็น superset ค่ะ ก็คือ superset เนี่ยเราจะเล่นกัน 2 ท่าต่อเนื่องเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณจะต้องเตรียมดัมเบลมา 1 คู่นะคะ ที่หนักพอสมควรที่เราเอาไว้ใช้เล่นหลังกันค่ะสำหรับแนนนะคะแนนจะใช้ดัมเบล 10 กิโลแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะจับคู่ท่า dumbbell row กับท่าอะไรนะคะ อันนี้จะหันข้างให้ดูนะคะ พับตัวลงมาค่ะ แล้วชักศอกขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช้ชักศอกนะคะ 9 10 11 12 13 14 15 หลังจากนั้นวางดัมเบลลง 1 อันค่ะ ใครไม่มี bench นะคะ อันนี้เรียกว่า bench ให้เรานอนกับพื้นค่ะ นอนราบกับพื้น จับดัมเบลขึ้นมานะคะ เราจับคู่ dumbbell row กับ pull over ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วเราก็จะได้ 1 เซตค่ะ สำหรับท่านี้นะคะ ฝ่ามือของเราจะอยู่ขนานลำตัวค่ะ จะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ เมื่อเราจับดัมเบลเอาไว้นะ และเราใช้วิธีการดึงศอกขึ้นนะคะ ไม่ได้ใช้การทำ bicep curl นะ เห็นไหมคะ แล้วก็ดึงขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 วางลง 1 อัน อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ ให้หลังติดเบาะเอาไว้ pull over ค่ะ 1 2 3 ตอนยืดแขนเราหายใจเข้า แล้วตอนเอาแขนกลับเข้ามาเราหายใจออก 4 5 6 7 8 9 10 เกร็งหน้าท้องช่วยไว้ค่ะ 11 12 13 14 15 2 เซตผ่านไป ในระหว่างที่เราพักนะคะ เราก็จะพักกันประมาณ 1 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็มาทำต่อค่ะ กับเซตที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 วางลงหนึ่งข้าง ยืดและกลับเข้ามาค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 สำหรับ superset ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น Romanian Deadlift ค่ะ คู่กับ Row นะคะ แต่ว่า Row นี้จะแตกต่างไปจาก Row ของ superset ที่ 1 เพราะว่ามือจับที่ต่างกันนะคะ เราจะหงายมือจับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ 1 มือเราจะเท้ากับเก้าอี้เอาไว้นะคะ เราหงายมือจับค่อนข้างต่ำ เวลาดึงศอกมาแล้วเนี่ย อยู่ในมุมต่ำนะคะ ก็คือดัมเบลจะอยู่ประมาณช่วงสะโพกของเราเลย เมื่อสักครู่เมื่อเราดึงมาแล้วเนี่ย ดัมเบลจะอยู่ประมาณลิ้นปี่ของเราแถวๆนี้นะคะ แต่สำหรับท่าต่อไป superset ที่ 2 เมื่อเราดึงขึ้นมาแล้ว ดัมเบลจะอยู่แถวสะโพกเห็นไหมคะ หรือเอว ทำทีละข้างค่ะ หงายมือนะคะ มือหนึ่งข้างเท้าไว้แล้วเราก็ 1 2 3 เอาข้อศอกออกข้างนิดหนึ่ง 4 5 6 7 8 9 10 เกร็งหน้าท้อง 11 12 13 14 15 แล้วเราก็กลับด้านค่ะ หงายมือกางศอกออกเล็กน้อย แล้วเราก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15จากนั้นนะคะเราก็เอาดัมเบลอีกอันนึง มาเราก็จะเป็น deadlift ซึ่งดัมเบลของเราจะไว้ตรงด้านหน้านะคะงอเข่าเล็กน้อย แอนหลังยืดก้นไปข้างหลังเล็กน้อยค่ะ พับตัวลง และขึ้น 1 2 3 4สังเกตมุมหลังเอาไว้นะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เรามาทำเซตที่2กันค่ะ หงายมือ ย่อเข่ามือประคองไว้หนึ่งข้างกางศอกออกแล้วดึง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15สลับข้างหงายมือนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15จากนั้นเราเอาดัมเบลอีกอันนึงมา ไว้ด้านหน้าขา งอเข่า แอนก้นเล็กน้อย พับตัวลงมาข้างหน้าแล้วใช้หลังล่างเรา 1 2 3ต่อเนื่องเลยนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เซตที่3ค่ะ11 ท่าต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะสามารถทำ Hyper Extension ในขณะที่เรานอนราบลงกับพื้นได้หรือไม่ โดยที่เรามีดัมเบลเบาๆ ณ จุดนี้คือ 3 กิโลค่ะอยู่ในมือด้วย ลอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใครไม่ไหวเอาวางลง 10 11 12 13 14 15 เซตที่ 2 ท่าซูเปอร์แมนนะคะสำหรับ option หากใครมีดัมเบลเบาๆ ลองใช้ดัมเบลเบาๆอย่างเช่น 1 กิโลนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องใช้ค่ะ ลง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เซตที่ 3 มาต่อกันยังคงไม่ใช้ดัมเบลเหมือนเดิมนะคะ เพราะเมื่อกี้ลองแล้วค่อนข้างหนัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต่อไปเป็นท่าที่ 6 นะคะ เราจะคว่ำมือจับค่ะ แต่ว่าเราจะจับกว้างนิดนึง เดี๋ยวจะหันให้ดูนะคะ ตอนเราทำมุมนี้ อันนี้คือด้านหน้านะคะ แล้วด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูทางด้านหน้า 1 2 3 4 5 ต่อไปด้านข้าง 6 7 8 9 10 กางศอกเล็กน้อย 11 12 13 14 15 มาต่อกันที่เซตที่2ค่ะ ทีนี้มุมเฉียงเฉียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ชักศอก 12 พยายามชักศอกขึ้นไป 13 14 15 เซตที่ 3 ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะของ exercise หลังของเราในวันนี้นะคะเราทำบ่อยๆนะคะหลังเราแข็งแรงเราก็จะได้ไม่ปวดหลังนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 จบไปแล้วนะคะออกกำลังกาย part หลัง 6 ท่านะคะ2 superset กับ 2 normal set ค่ะ ไปทำกันนะคะสำหรับวันนี้SaraNan Fitness ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ